มันได้เอาเรือมาเล่นนะ แถวแม่น้ำแถว
มันแม่น้ำอะไรกันเนี่ย
อันนี้ไอ้นี่ไง เนี่ยไหลโพพยาไปเนี่ย วัดพนันไอ้วัดพนาเชิง
วัดป่าเลไล
วัดปาเลไลแม่เพิ่งมาเพิ่งไปไหว้
มั่วแล้วเฮ้ยแต่แม่น้ำเนี่ยมันเขาเรียกคลองนะไม่ใช่แม่น้ำ
อ๋อคลอง
กว้างเหมือนกัน กี่เมตรได้ที่อื่นด้วยสายตา
สายตาเนี่ยประมาณสัก
อ้าว
5
เรืออะไรแล้วนะ
รถวิ่ง
รถเหรอ
ฝั่งนู้นถนนลาดยางนะ
อ๋อฝั่งนู้นเป็นถนนลาดยางดูดิมีมอไซค์ซิ่งด้วย เดี๋ยวที่อื่นลงเดินไปหน่อยดิข้างล่างลงได้ไหม
ลงได้
อยากไปดูบรรยากาศเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดไปไหนใครเข้ามาชมเรานี่รีวิวแล้วนะที่อื่น
โอ้โหแจ๋ว เอาแล้วเหรอ
บัดดีท่านผู้ชมยัง เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านริมคลองแต่มันไม่ริมเท่าไหร่หรอกมันมีถนนกั้น
ไม่บอกอ่ะ เหรอ อ๋อ
ติดอันนี้นี่แหละ
นี่เลย
ไหนเป็นยังไง
นี่ผมว่าสวยนะ
โอ้น้ำมันกว้างนะ
ทำ โอ้นี่
เฮ้ยอย่างนี้ใครมีบ้านอยู่ตรงนี้ที่อื่นมาทำแบบปูเสื่อ
อ่ะนี่ไงปรับพื้นให้เรียบๆเนาะปูเสือนั่ง
มาทำศาลาไม่ได้หรอกมันลุกล้ำเขาใช่ไหม กินหมูกระทะ
สบายเลย โอ้โหก็แจ๋วไปดิ
เฮ้ยหมูกระทะมันแพงอะดิ
หมูแพงเอาไก่กระทะ
ไก่กระทะได้เหมือนกันถ้าไก่ไม่มีก็หมูหมาก็ไก่กัน
<laughs>
กินพูดเล่นอย่าไปไม่ได้หรอกก็หมูกระทะนั่นแหละ
นั่นแหละ
บางคนเดี๋ยวนี้เขามีแซวกันหมูแพงจับแมวมากินอย่างเงี้ยแมวก็น้ำตาร่วงอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จะดึงจับหมามากิน
อย่างเงี้ยมันคนรักหมาเขาก็จะไอ้พวกนี้ลูกเหมือนบ่นเราอะไอ้พวกนี้มันไม่ดีพวกลูกสวยเขาจะบ่นเราได้
ใช่ก็ เหมือนเดิมแหละเราก็กระเซ้าเจ้าแย่หยอกไง
อย่าอะไรกับคำพูดเรามาก นี่ที่ดูความยาวความกว้างนี่เขาเรียกความกว้าง
โอ้ ประมาณสัก10 กิโลได้ถึงวัด
วัดป่าเลไลแปลงนี้อยู่ที่อำเภออะไร
ใช่ อำเภอเมืองสิ
อำเภอเมืองสุพรรณบุรีตรงนู้นคือวัดป่าเลไล
ใช่วิ่งไปเลย
แล้วอันไหนทิศอันนี้ทิศเหนือเหรอ
เนี่ยออกนี่นะเหนือเนี่ย
แสดงว่าเย็นๆเนี่ยแดดร่มลมตกไม่ร้อน
ไม่ร้อนสบายเลย
เพราะว่าดูต้นไม้ที่อึ้ง
นี่เจ้าของที่เขาปลูกเลยนะเหลืองเปรียทรเนี่ย
เนี่ยนะ
ปลูกไว้เอง1 2
โอ้ ต้นไม้เยอะเลยดิ
10 ต้นนะ10 ต้น
อ๋อแสดงว่าที่มีต้นไม้นี่เจ้าของที่ที่เขาจะขายเนี่ยเขาปลูกไว้
ปลูกไว้
อ๋อ
ตรงอื่นมันมีที่ไหนแล้ว
แล้วเขามีไอ้เนี่ยที่เขามีต้นไม้ในสวนเขาเยอะไหม
โอ้โหจะ ต้องเข้าไปดูดีกว่า
พาไปดูหน่อยได้ไหม
เอาอันนี้เกินก่อนดีกว่าไม่ว่าจะเป็นพยุงประดูคูณเจ็ดสี และอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกอะ
โอ้โหเยอะอะเรียกไม่ถูกที่พูดมานี่ไม่มี
มีดิ
มีหมดเลย
แล้วต้นไม้เนี่ยไม่ต่ำกว่า15 ปีทุกต้น
อายุต้นใหญ่ๆเขาเรียกอะไรอายุนานๆต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่ ใช่มา
ไป
ไปดูดีกว่า
ที่ไม่เดินขึ้นได้ไหมคานได้ไหม
<laughs> อย่ามุกนี้ไม่เล่นกัน
อ๋อไม่เล่นใช่ไหมมันเหมือนจะขึ้นจากน้ำยังไงไม่รู้ใช่ไหม
ตัวอะไรวะอ๋อ ไอ้นกเพนกวินไง
นกเพนกวินไงเวลามันจะขึ้นจากน้ำเนี่ยก็ติ๊กๆขึ้นไปไง
ปุ๊บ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 ขึ้นไปนะ
แต่สีเสื้อวันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าใส่สีเหลืองดำมานี่แน่นอนเลย
แม่ <laughs> เนี่ยแปลงนี้มันมีข้อดีและข้อเสีย
เอาข้อเสียก่อนได้ไหม
ข้อเสียเรื่องถนนเนี่ยเห็นไหม
มันเป็นยังไง
มันเป็นหินคลุก ไปนี่ประมาณ800 เมตรถนนลาดยาง
ที่อื่นกำลังจะบอกว่าถนนอย่างเงี้ย800 เมตร
800 เมตรลาดยาง
ถึงจะข้ามไปแบบฝั่งนู้นได้
ทางนี้400 เมตรลาดยาง
แสดงว่า400เมตรเนี่ยถึงจะข้ามไปฝั่งนู้นได้อ๋อ
ใช่นี่เห็นหมู่บ้านนู้นนะนู่นถนนเส้นใหญ่นั่นน่ะ
โอ้
ลาดยางน่ะ
มันมีท้องนาด้วยเหรอ
เอาท้องนาด้วย
ที่เขาจะขายนี่เป็นที่นาเปล่าๆเหรอ
บ้านมีบ้านมีสวนมีสระ
เอาอด มีหมาด้วย
มีหมามี
เกินก่อนถ้าเขาอะไรเวลาเขาจะดูเขาจะมีแบบฉอชิงเฉพาะเด็กดูอะไรเงี้ย
อ๋อ
อันนี้ต้องระวังอะไรนะคำเตือน
เฉพาะใช่ไหม
มีหมา
มีหมาระวังเสียงจะดังเข้า
เตือนยังไง ระวังเสียงหมากับเสียงเราจะคล้ายกันโปรดใช้วิจารณญาณ
<laughs> มันก็มีเห่าแล้วมันไม่รู้เรื่องหรอก
เดี๋ยวมันผสมกันงงไง ไหนแปลงนี้ใช่ไหมที่
นี่เลยนี่เลย
นี่ เดี๋ยวท่านผู้ชมต้องขยี้ตาก่อน
ทำไมอ่ะ
จะได้มองเห็นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
ล้างตาก่อน
นี่เนี่ยไอ้ที่ไม่ได้เอ่ยก็กล้วยขนุนนี่
อันนี้คือภาพโดยรวมกันใช่ไหมอึ่งคือบ้านพร้อมสวนแต่สภาพบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้อะไรมาก
มะพร้าวนี่ ใช่ครับ เขาไม่ได้ทาสีบอกตรง
คืออาจ เดิมๆ
ครับ
กี่พื้นที่เท่าไหร่นะ
2 ไร่ 2 งาน39 ตารางวา
2 ไร่ 2 งาน39 ตารางวาโฉนดคุดแดง
คุณแดงดิ
อำเภอเมืองสุพรรณบุรีแต่ราคาเรายังไม่พูด
ครับ ไม่พูด
ให้ดูไปเรื่อยๆก่อน
ให้ดูจนจบแล้วไปดูอะไรนะดูคลิปอื่นก่อน
แล้วค่อยกลับมา
โอ้โหไม่ได้ไหม
ไม่ได้ นู่นไปตรงประมาณตรงกลางใช่ไหม
ตรงกลาง
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังไม่งงตรงนี้อาจจะงง เนี่ยแล้วก็ข้างหน้านี่ตรงนี้หมดเลย
เนี่ยข้างหน้ามีสายไหม
มีสระน้ำด้วยแต่หน้าแล้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สดใสอะไรมาก
ใช่ครับ เพราะใบไม้มันปลิวลงไปไง
ขอบ ธรรมดาแล้วดูใบไม้ร่วง
นี่เขาแถมนะนี่
อะไรอ่ะ
กล้อง เจ้าของบ้านยกให้เลยกล้องนี้
เอาไปทำไม
เอาเวลาเราไม่อยู่บ้านก็กล้องนี่ส่องดูบันทึกภาพ
อ๋อ ที่สวัสดีกล้องยัง
สวัสดีครับ
เขาบันทึกภาพเลยอยู่
<laughs> อ๋อ
เอา
หอมสุกแล้วด้วย
อะไรนะใครมากินกระรอก
กระลอกกิน กระลอกกิน
เอ้าที่อึ่ง
นะ
อย่างนี้แสดงว่าแถวนี้นี่สัตว์เยอะ
เยอะนก
แสดงว่าอุดมสมบูรณ์
หนูเยอะแยะ
นู่นผมมองทะลุไปมีเนี่ยเขาเรียกน้ำพุด้วย
มี
มีเดี๋ยวเราไปชมกัน หอมไหม
หอมแล้ว
ขนุนเวลาสุกมันจะหอมใช่ไหม
เดี๋ยวตัด
มีกี่ลูกเนี่ยสอง
สองลูกลูกบนไม่ต้องไปห่วงมาแล้วเรียบร้อยไปแล้ว
มันโดนกินไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ที่แล้วไอ้ลูกบนเนี้ยเนี่ยไอ้ลูกเหนือที่ลูกที่โดนกินเนี่ย
เนี่ย
ถ้าเอาไว้มันจะโดนกินนะดิกระรอกจะกิน
จะโดน
เพราะฉะนั้นทำไงดี
ก็เดี๋ยวบอกคุณพี่เขาให้แกตัดไปผมเอา
เอาต้องบอกคุณพี่เขาเลย
<laughs>
อันนี้ต่อหน้ากล้องใช่ไหม
ใช่มันมีกล้อง
รับหลังกล้องอะ
<laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อยไปแล้วกล้องนี่ที่กล้องมาส่องอยู่ไงเป็นคนดีก่อนเนาะ
ใช่
ต่อหน้ากล้องวงจรปิดต้องเป็นคนดี
ถ้าเราเงี้ยแล้วก็ อย่าไปทำ
ไม่เอาที่เดี๋ยวความกว้างอยู่ตรงไหนก่อนอย่าเพิ่ง
เอา
บ้านพี่เขาเลขที่ 99/7 นะ
อ๋อนี่เหรอ นี่ไม่ต้องกลัวเลยนี่
ทิศอึ่งดุ หมาดุพี่เขาเลี้ยงหมาบางแก้วเยอะ
หมา
นี่เราจะมานี่เราโทรบอกก่อนเขาถึงขังนะ
ใช่
ทุกใครมานี่โอ้โหอันตรายครับ
ครับใครมาก็บอกกันแล้วกันเดี๋ยวบอกก็ให้
ที่นาไม่ใช่ของเราเอาพูดง่ายๆ
ไม่ใช่นี่หลักเขตอยู่นี่
เดี๋ยวไปดูดิ
นี่
แล้วเขตอยู่ตรงนี้
อันนี้คือที่เขาเห็นไกลๆเขากันไว้เผื่อทำถนน8 เลน
อันนี้เป็นเขตหลวง เขตหลวงเขาไม่ทำหรอกถนนน่ะ
นี่
คือเขากันไว้ตรงลงไปกี่เมตรประมาณ
เลาะไปนู่น ลึกเข้าไปเนี่ยประมาณสักโหดูสายตานะ60ได้เนาะ
60-70 อ่ะ
60 70
นี่ลึกที่นานี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ของเรานี่คืออันนี้แล้วก็เลาะมาเลย
ค่ะ
เราเนี่ยห่างจากถนน ตรงนี้ลงมาเนี่ยอันนี้ก็คือเขตถนนเขาใช่ไหม
ใช่
ตก20 10 กว่าเมตรอะที่
10 กว่าเมตรอะ15 เมตรได้เลยนะ
อันนี้คือเขตของถนนเขาแล้วก็มีหมู่บ้านอยู่เยอะเลย
เยอะแยะ
พี่เขาขายทำไม
เอาเป็นหนี้ดิ
เอาตรงๆเลยเป็นหนี้แล้วก็อายุเยอะลูกก็อยากให้ขายเพื่อใช้หนี้
ใช่ ใช้หนี้แล้วก็ไปเอาไปอยู่ด้วยเลย
แล้ว เอาเงินไปอยู่ด้วยเลยก็จะได้ทั้งเงินได้ทั้งพ่อเหรอ
ครับ
พูดถูกไหมเนี่ย
ถูกที่เพราะว่าหนึ่งเขาก็พ่อก็อายุเยอะแล้วก็เอา
ขายได้เงินแล้วก็เอาพ่อไปอยู่ด้วย
ใช่
บางทีคำพูดคำจาเรามันอาจจะตรงๆไปหน่อยบางคนก็อาจจะเอ๊ะมันไปว่าเขาเป็นหนี้นี่
มัน
ไม่รักษาน้ำใจเขาเลย
เขาพูดมาอย่างเงี้ยเจ้าของ
ก็ตรงๆอ่ะ
ก็บอกมาอย่างเงี้ย
คนเป็นหนี้จะบอกว่าถูกหวยรางวัลที่1 30 ใบถึงขายอย่างนั้นเหรอ
บ่ามันใครจะขายแล้ว
เอาตรงๆใช่ไหมล่ะเนี่ย
<laughs>
อันนี้เนี่ยที่เป็นเขตต้นไม้ในเขตของพี่เขาหมดเลย
ใช่มะม่วงก็มีฮะ มะม่วงมะพร้าวเยอะแยะ
ต้นอะไรแต่เป็นต้นอะไรเราไม่รู้นิดหนึ่งนะ
นี่พยุง
พยุงใช่ไหม
คุณเจ็ดสี
พยุงมีคุณจะสีมีอะไรนะ อะไรเรียกไม่ถูกอะ
เมื่อกี้เนี่ยเขาจะบอกอยู่
มะค่าเหรอ
มาข้ามโมง
มะค่าโมง แล้วในนี้ก็คือเป็นบ่อน้ำที่พี่เขาขุดไว้
ตอนเนี้ยมันใบไม้มันร่วงไง
มันอาจจะมีใบไม้เกสรดอกไม้ลอยอยู่ข้างบนบ้างบนผิวน้ำแต่น้ำเนี่ยมันถ้าเรามาทำดีๆเราทำเป็นศาลาได้ไหมพี่
ใช่ โอ้โหก็แจ๋วสินี่เขาเตรียมจะทำทีแรกอ่ะ มีเนี่ย
เตรียมเป็นยื่นลงไปสะพานอ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเอามาทำที่พักผ่อนได้เหมือนเป็นบ้านสวนบ้านหนึ่ง
โอ้โหสบายสบาย ใช่
ที่บอกราคาก่อนได้ไหม
บอกไปเลยเนาะ
2 ไร่ครึ่งกว่าๆนี่ขายเท่าไหร่
3,750,000เอา
3.75 ณ
นะ
อำเภอเมือง
ครับผมใช่
สุพรรณบุรีห่างจากตัวจังหวัดประมาณกี่โลนะ
จังหวัดสุพรรณเนี่ย ก็ประมาณ10 กิโล
10 กิโล
เพราะมันเป็นมุมแยกไง
กรุงเทพอ่ะ
กรุงเทพเนี่ยสุพรรณกรุงเทพเนี่ยประมาณ110 กิโลเหมือนกันร้อยกว่าหน่อยๆ
110 กิโล 100นิดๆ
วิ่ง340 วิ่งอะไรสบายเนี่ย
จริงจริงคุณพี่เขาอยู่นะเนี่ยเขาคุมหมาอยู่แล้วคุณพี่เขาบางทีเขาก็ไม่ก็อายกล้องอยู่เหมือนกัน เนี่ยยืนอยู่นั่นๆๆเสื้อฟ้าๆน่ะนะ
นี่มะนาวเห็นไหม โอ้โห
มะนาวโหป่ะ
ไม่ใช่มะนาวโหแล้วมะนาวโอ้โหโอ้โห
โอ้โหเลยนะลูกมันใหญ่ใช่ไหม
คือมันตกใจมันเยอะไงเนี่ยดูดิ
โอ้โหดกนะ
ผมมาคุยกับพี่มาเช้านี้บอกว่า ใช้ปุ๋ยใช้อะไรไหมบอกไม่จำเป็นปุ๋ยไม่จำเป็นคุณดูแลดินให้ดีเอาใจใส่มันรดน้ำให้มันสม่ำเสมอ
เปิดเพลงให้มันฟังได้ไหม
เปิดเพลงได้นะ
มีนะ บางทีเขาเปิดเพลงแบบคลาสสิกเขาเรียกเพลงอะไรอ่ะ
เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดพวกมันนะให้ไข่มัน
ให้ไก่ฟังอะไรอย่างเงี้ยเอาง่ายๆที่ถึงที่นานี่ไม่ใช่ของเราแต่ที่เหลือใช่หมด
ที่นาไม่ใช่
ที่บ่อนี่ก็เกือบ2 งานกว่า
2 งานกว่า
2 งานกว่าเกือบ2 งานแล้วกันเอาง่ายๆประมาณเกือบครึ่งไร่แต่ไม่ถึงดีหรอก
ครับ
เนี่ย รถวิ่งกันเต็มเลยไม่เหงาเป็นสวนป่าเลยนะแต่ทีนี้ของพี่เขาเนี่ยพี่เขาอยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่
มันเลยเป็นบรรยากาศแบบเดิมๆเดิมๆคือเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะ
เดิม
แต่พี่เขาเลี้ยงหมาบางแก้วนี่เกือบ10 ตัวใช่ไหม
10วันนั้นผมนับดู13 ตัวแล้วก็มีลูกมาอีก
13
4-5 ตัวลูก
อ๋อพี่เขารักสัตว์ตัวผู้กี่ตัว
ไม่ได้เข้าไปใกล้มัน
เอาไม่ได้ทำอะไรพิสูจน์เลย
ไม่ได้พิสูจน์อย่างนั้น
โอ้โหนึกว่าไปแหวกท้องดูทุกตัวตัวผู้ตัวเมีย
อันนี้คุณพี่ก็ขอกลับนะเดี๋ยวไปให้หลานก็นั่งที่บ้าน
พูดกันตรงๆอย่างนี้ไปเลย
ถ้าขายได้นะก็เอาไป
อันขออันนี้อันเดียว
ก็มีสักอีกสัก2-3 ตัวเนี่ยแกไม่เอาไปเยอะหรอก
ก็ลองดูเดี๋ยวนี่แวะขวานี่คนขวานิดนึงขวานิดนึง
อะไรกัน
จะดูเข้าไปในสวนกล้วยหน่อย
อ๋อไปที่ ระแวงเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่หลุดมาหรอกหลุดมานี่14ตัวนี่ที่อื่นก็
เรียบร้อยอ่ะ
จองเลยนะ
เดี๋ยวดูนี่ นี่
สูงเท่าหัว กี่คนโอบกี่คนโอบอย่างเงี้ย
แค่นี้ อันเนี้ย ต้นมันแค่นี้เอง
อ๋อแต่มันมีลูกแล้วมีเครือแล้ว
เขาเรียก กล้วยเตี้ยกล้วยเตี้ย
กล้วยเตี้ยอ๋อ
นู่นก็มีอีกเนี่ยเห็นไหม
อุ้ยทุกต้นเลยที่อื่น นี
ดูดิ่
พี่เขาดูแลดีนะแต่เพียงแต่ว่าบางทีฤดูแล้งเนี่ยใบไม้มันใบไม้ผลิ มันก็ร่วงมา
มันร่วงมาใช่
กวาดไม่ทันหรอกแล้ววิธีเช่าสวนเนี่ยเขาก็มันก็อย่างเงี้ยนะ
อันน่ะตัดแล้วก็กลมอะไรวะอะไรนะ
พับไว้
หมกไว้ก่อนเอาเป็นปุ๋ย
เนี่ย ยังไม่สุดด้านหลัง
สูตรด้านหลังเลย
แล้วอันนี้พี่เขาก็มี อะไรนะคอกหมา
เข้ามาใช่ <laughs>
แล้วก็มีบ้าน นี่หนึ่งชั้นใช่ไหม
บ้านหนึ่งชั้น
บ้านหนึ่งชั้นก็แนวเป็นแนวลึกเหมือนกันทรงโมเดิร์น
ครับผม มาเดิน
ไปดูฝั่งนู้นกันพี่อึ่ง
ไปดูฝั่งสวนฝั่งนู้นเนาะ
ให้พี่เขายืนคุมหมาไว้ไม่งั้นเดี๋ยวจะงงท่านผู้ชมจะงงอันไหนเสียงหมาอันไหนเสียงที่อึ่ง ตีกันมั่วอะไรเงี้ย
ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่เล่นนะมุกเนี้ยไม่เล่นนะ
อันนี้มันคืออะไรพริกเหรอ
พริก
อ๋อ
อันนี้ก็พริกหอมแต่ว่ามันไม่หอมเราดูแล้วมันน่าจะเผ็ดน่าดู
เดี๋ยว
เอาใครมาโทรตอนนี้ล่ะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวดิ
บอกแล้ว จะเข้ากองถ่ายอ่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว ผม มือไปโดนมือไปโดน
เจ้าหนี้ใช่ไหมเนี่ย
นี่ดิ เอาไป
ถ้าไม่ใช่ถ้าคนไม่ได้เป็นหนี้ไม่ได้อยู่ในทีมงานนี้นะครับบอก
ต้องเป็นนี่ทุกคน
ต้องเป็นหนี้ทุกคน
นี่ ดูนี่ดูบ้านพี่เขานี่ นี่พี่เขายืนคุมเชิงอยู่นี่
กลุ่มเชิงอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมานี่คุณพี่ก็เอากลับไหม
เอากลับสิครับ
เอากลับมาเลยใช่ไหมแล้วมันคิดว่าน่าจะเอากลับมานะเพราะเจ้าของใหม่นี่คงไม่สนิทกัน
พอจะ ใช่ เนี่ยนะดู เนี่ยมี
ทำเป็นนอกชาน
ทานกาแฟสบายๆเลยเนี่ย
คืออะไรที่มันมีน้ำมีรอบบ่อนี่มันก็โอเคเลย
ใช่
น้ำนี่มาจากไหน
น้ำนี่เหรอมันมีจากใน
ในคลอง
คลองด้วย
อ๋อ
แล้วก็น้ำบาดาลด้วยมันเยอะ
อันเนี้ยอย่าว่ากันคือพี่เขาแบบเราไม่ได้เก็บหรอกเป็นเดิมๆเดิมๆแล้วขายความเป็นอยู่แบบเดิมๆนะไม่ใช่ว่าต้องมาสร้างภาพนะเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ขายของที่วาง
ผมออกไม่ต้องเก็บหรอก ใช่ อ่า
เขาขายพื้นที่บ้านตัวบ้าน
อ่า
กับเขาขายต้นไม้และพื้นที่
ใช่
เพราะฉะนั้นผมเห็นบางที่แล้ว ก็จะมีคนเข้ามาบ่นเอ๊ะทำไมมันสกปรกไม่เรียบร้อย ต้องเข้าใจด้วยว่าเขาไม่ได้ขายของที่วาง
อ่า
เขาขายของที่มีอยู่
ก็เขาอยู่อย่างนั้นทำเขาก็เขาเรียกอะไรล่ะความผูกพันเขาอย่างนั้นก็ตรงนี้อยู่นี่เว้ยหาง่ายเว้ย
วิถีชีวิตแบบบ้านๆมีศาลสองศาล
เวลาใช้งานก็ง่ายเว้ย อ่า
ใครเคารพบูชาเราเนี่ยเหมาะเลยนะมาแบบเนี้ยเคารพบูชาเจ้าที่เจ้าทางอะนะ
ใช่ สองสารนี้ราคาที่ตอนก่อนจะตั้งหลายหมื่นอยู่
แพงอยู่แพงอยู่แพงอยู่
ครับ
อันนี้ต้นอะไรที่
อันนี้ไหน
นี่ก่อนนี่ก่อน
อันนี้ พวงคราม
พวงคามใช่ไหมอ๋อมันจะออกสีคาม
เนี่ย ใช่
แล้วอันนี้ก็มีน้ำที่เขาเรียกอะไรให้มันมีการไหลเวียน
ไหลเวียนปรับน้ำไง
เนี่ยตรงจริงที่อื่นตรงเนี้ยเรามาทำเป็นแบบ ศาลาริมน้ำเนี่ยเหมาะเลยนะ
ใช่
สวยเลย แล้วนี่ที่อื่นนี่มีไอ้นี่อีกอะไรนะ
ที่ชะอม
ชะอมเอาไว้ทอดไข่กิน
โอ้โหเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วนี่
โอ้ยเหลือเฟือแล้ว
มีชะอมมีพริกนี่มีกะเพรา
มีมะละกอด้วย
อยู่มะกอเป็นไง
มีกล้วย
ถึงก็เอาไม้ค้ำกันเลยละ
มันดกลูกมันดก
ใช่
ลูกแก่ๆลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่
อันนี้สุกแล้วเนี่ยกินได้ปะเนี่ย
หมากเหรอใช่ไหม
<laughs> เขาเรียกอะไรนะ
ไม่ใช่หมากหรอก
ปาล์มหมาก
นั่นแหละแต่มันไม่ใช่หมากที่กินกับไอ้นั่นใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนั้นมันต้นเล็กกว่านี้
ใช่
ทิ้งไว้ตรงนั้นหน่อยตรงนั้นหน่อยสวนกล้วยหน่อยสวนกล้วยหน่อย
ไปที่โอ้โหเนี่ยเฮ้ยทำหญ้าอย่างก็สนามหญ้านะ
ย่ามาเลยย่ามาเลย นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ2 ไร่ครึ่งเนาะ
2 ไร่ครึ่ง
3 จุดเท่าไหร่นะ
3.75
3.75 ล้าน
อันนี้ระบบนี้เขาไม่ถอดออกนะ
อย่าเพิ่งต่อ ระบบน้ำก็ให้ไปเลย
ใช่
เนี่ยเหมือนพี่ก็มีสวนมะม่วงนั่นไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
มะม่วงนั่นไม่เกี่ยวข้างๆเราเอาเฉพาะกล้วย
กล้วยนี้
จริงๆที่แล้วทำพื้นที่ทั้งหมดเราเนี่ยนะเรามาปลูกหญ้าอย่างนี้ได้ไหม
อ้าวก็แจ๋วสิ
สวยเลยนะ
ถ้าปลูกที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะ
นี่ดูเดือนนี้ดิทุกอย่างมันคลาสสิกมากดูกล้วยมีกี่หวี นับเอาสิ
โอ้โห
ลองเอามือแตะแล้วนับให้ท่านผู้ชมดูหน่อยดิ
หนึ่ง
อันนั้นคือ
เอาหวีไงนับหนึ่ง
มันมีกี่ต้นเอาพูดผิด
กี่ต้น
ที่มันมีลูกอ่ะ
ตายแล้ว
ประมาณหน่อยได้ไหม
ข้างหลังนู่น
เอาข้างหน้าแล้วกัน
<laughs> เอาหน้านะ
หนึ่ง
2 3
เอามือแตะด้วยดิหรือว่าหาเรามั่ว
3ละ 4
เดี๋ยวซี่ที่อื่นผมตามไม่ทันมันเยอะจัด
5 5มาค่อยๆมาค่อยๆมา5นะ6 7
นี่มันจะเกือบทุกต้นป่ะ
8 9 10
เดี๋ยวที่เองใจเย็นๆใจเย็นผมตามไม่ทัน
อ่ะง่ายๆเลย
ไปเดินอีกนิดนึงนี่เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เฮ้ยมันพูดจริงกันไว้มันมีเกือบทุกต้นจริง
ง่ายๆเลยตรงเนี้ย
ๆดงกล้วยดงไอ้นี่เลย
กลุ่มเนี้ยอยู่ที่ประมาณ15 เครือ
อย่างน้อย
อย่างน้อย เนี่ย
อันนี้ก็มี
เนี่ย
นู้นก็มี
นี่คือต้นระยะต้นมันขนาด
นู้นก็มี ไม่รู้กี่ต้นน่ะแต่เราก็ไม่รู้กี่หวีแล้วก็ไม่รู้กี่ลูกแล้วก็ไม่รู้กี่เครือ
ใช่ แล้วมันยังไม่หมดแค่นี้มันยังยาวไปนู่นอีก
โอ้
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเกือบทุกต้นเลย ร่องน้ำนี่ใช่ของเราไหม
ร่องน้ำนี่ใช่ ของเราที่เราจะสุดแค่ตรงนั้นขอบดินน่ะ
ไอ้ที่เป็นร่องน้ำไม่ใช่แต่ไอ้มะม่วงนั่นไม่ใช่
มะม่วงไม่ใช่
แต่ที่ถ้าเกิดเราสมมติเราเห็นมีมะม่วงเขียวเสวยห้อยอย่างนั้นนะปุ๊บแต่ถ้าอันนู้นไม่เห็นปุ๊บเป็นของเราได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
ก็คุยกันเอาเพราะว่า
ขอกันดีๆอย่าไปขโมย บางทีเราทำสื่อเนี้ยสองแง่สองง่ามเงี้ยแต่เราไม่ได้สอนให้คนเป็นอย่างนั้น
ใช่ อ้าวเราก็นี่ไงไม่ยากกล้วยเรามี
กล้วยไปแลกมะม่วง
ใช่
เอามะม่วงไปเอากล้วยไปสักหนึ่งลูกเอามะม่วงมาสักหนึ่งเข่ง
อ่ะ โอ้โหเอาเท่าๆกันก็ได้เออ
อ๋อเท่าๆกันใช่ไหมอ๋ออย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหมอย่างนั้นมันเห็นแก่ตัวเกินไป
ไม่ได้นะมัน นู่นหลักเขตนู่น
นั่นๆๆอยู่ตรงนู้นนะต้นมะม่วงต้นนู้นนะ
นั่นนะขาวๆนั่นนะ
เนี่ย แล้วทุ่งนาที่ของใครเขาล่ะ
ทุ่งนานี่มันเป็นของหลวงเกือบครึ่งอ่ะ
คือง่ายๆมันเป็นเขตถนนนี่แหละแล้วพี่เขา ก็แหละเขาปลูกเลยออกมาแต่จริงเป็นเขตถนนนั่นแหละ
ใช่ ทำต้องทำนาเมื่อก็เขายังไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็ทำนาไปก่อน
น่าจะเป็นประมาณอย่างนั้น
ใช่
จากการคาดการณ์นะ
ครับ
ไปเราเดินกลับกันที่อื่น
แล้วดูดิ ดูต้นประดงประดู่เห็นไหม
เนี่ยเป็นสวนป่า โอ้โหติดใจไอ้ดงกล้วยเมื่อกี้ยังเลย
เอาอีกรอบไหมล่ะ
ไม่ต้องแล้วแต่มันมีที่เหลือเนี่ยใครจะมาซื้อแล้วมาปลูกอย่างนี้ก็ได้นะ
ใช่
คนอายุเยอะนี่ห่างจากโรงพยาบาลสมมติป่วยขึ้นมาอย่างเงี้ย ไปโรงพยาบาลไกลไหม
โรงพยาบาลในเมืองเลยดีกว่า
ในจังหวัดสุพรรณเลย
ใช่
มีไม่รู้กี่โรงพยาบาลเลย
โอ้โหเยอะแยะเลย
10 นาทีก็ถึง
ใช่
ไอ้พวกนี้ต้นไม้นี่ก็เป็นของเราหมด
ใช่ครับเนี่ยดู
เพราะของเราไอ้ที่เป็นที่นาตรงนี้ไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่
ที่เราอยู่ข้างบนตรงนี้เห็นไหมรถยังอยู่ข้างบนอยู่เลย
ที่ผมบอกว่า อายุต้นไม้เนี่ยไม่ต่ำกว่า15 ปีดูดิ
อายุเยอะๆทั้งนั้น ไปเราเดินออกไปกันที่อื่น
ไปนี่ดูนี่ขนาดเขาอยู่คนเดียวนะเขาก็ทำไปวันละนิดหน่อย
คือคนอายุเยอะแล้วพี่ก็สักอายุเท่าไหร่นะ
60 บาท60 กว่า
60 กว่าๆขึ้นไป ก็ตามทำตามอายุ
ครับ
เนี่ยเขาก็ดูแลเขาไปในสวนกล้วยที่เราเดินผ่านเมื่อกี้ เป็นอีกหนึ่งแปลงที่เรามารีวิวแล้วเราหลงเสน่ห์ในความเขียวขจีของต้นไม้ในช่วงฤดูแล้ง
เออใช่ใช่
ต้องบอกฤดูแล้ง เรารีวิวต้นพฤษภา ไอ้ไม่ใช่ดิต้นกุมภา ไปไหนแล้วผมมั่วไปแล้ว
<laughs> จะให้แก่ไวจริงๆ <laughs> จะหมดปีก็เพิ่งจะมกราไปแยกเนี่ย เออ
เดินไปข้างหลังได้ไหมที่
ได้ เดี๋ยวพาเดินไป
โอ้ต้นไม้เยอะมาก ผมยังมีกล้วยตรงนี้อีกเลยดิ
แปลงนี้เราจะรังวัดไหม
มันมีหลักอยู่แล้ว
เนาะ
ก็
แล้วก็เขารังวัดไป
ลองมาดูก่อน
เออเอางั้นก็ได้
ไม่ใช่ดูแวบๆต่ออย่าเพิ่งต่อมาดูก่อน
เออ
ขายช่วยคนที่เขาลำบากคือ
ใช่
นะเข้าใจคนซื้อก็อยากได้ของถูกอะนะ
ครับผม
คนขายเขาก็มีเหตุผลของเขาทุกคน
อ่า
เนี่ยมาถึงแล้วก็มาดูแลให้มันเขียวขจีได้หมดเลย
ใช่
เราไม่เข้าไปดูในบ้านเพราะเราให้เกียรติผู้พักอาศัย
ครับ เพราะบางทีเขาก็อาจจะวางสิ่งของอะไรเงี้ย
คือความเป็นส่วนตัว
อ่า
แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยบางทีเราไม่ต้องการชี้โพงให้กระรอก บางทีมิจฉาชีพมองอยู่ไง ถูกไหมล่ะ
มีเหรอมีเหรอ
มันไม่แน่คนเรามันไม่รู้อย่างที่อื่นเงี้ยเห็นหน้าตาอย่างเงี้ย
อ่า
ข้างในใจอย่างเงี้ยตัวดำๆเงี้ยสมมตินะ
อ่า
ข้างในเราจะไปดูยังไงอาจจะเป็นสีอื่นก็ได้
อ่าใช่
สีทองเงี้ยเป็นเงาะซ่อนรูปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไปดูข้างหน้าไม่ได้อย่างมิจฉาชีพเงี้ยก็อาจจะมาปลอมตัวดูอยู่อย่างเงี้ยเราไปเอาข้อมูลภายในเจ้าบ้านให้กับเจ้าของเขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดี
อ่า อ่า เออ ไม่ดี เข้ามารู้หมดเลยตอนนี้อ่า
มีบางที่บางแปลงขายไปแล้วมีคนมาโทรมาถามว่าเอ๊ะคนซื้อชื่ออะไร
อ่า
อยู่ที่ไหนซื้อไปทำอะไรแล้วก็บอกขอสงวนสิทธิ์แล้วกันเพราะเขาซื้อไปแล้ว
ครับ
ซื้อไปแล้วก็ไม่ก็ถือว่าซื้อไปแล้วขายไปแล้วก็ไม่ต้องไปอะไรตรงนั้นนะเนาะ
เออ
จบไปแล้ว บางทีเราก็ต้องรักษาข้อมูลให้ผู้ซื้อผู้ขายด้วย
ใช่ นี่มาดูนี่
ตรงไหน
นี่ลุงบอยมาดูนี่เห็นไหม ข้างหลังดูวิวข้างหลัง
ทุ่งนา
โอ้โห
แสดงว่าแปลงนี้ทุ่งนาล้อมรอบ
ใช่
มีนั่นด้วยวิวนี่ทึ่ง
นี่ผมว่าสวยนะ
คลาสสิกมีดอกดาวเรือง
ดาวเรืองสลับกับต้นตาล
ต้นตาลนั่นไม่ได้สวยขนาดนี้นะไม่ได้มีเยอะแยะนะ
อ่า
มันดูแล้วมันไงอะทุ่งนาดอกไม้แล้วก็ต้นตาล
โอ้โหแล้วกลิ่นเนาะกลิ่นไอของ โอ้โหผมว่า
มันแปลงนี้เหมือนข้างหน้าก็มีคลอง
ใช่
เลยอุบรรยากาศล้อมรอบแต่สิ่งที่กำลังจะบอกท่านก็คือท่านต้องมารีโนเวทมาปรับปรุงแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเอาไว้
อ่า อ่ะ ใช่ เข้าไว้
อย่างอันนี้ท่านมองว่ามันอาจจะไม่สวยถ้ารกถ้าแก้ไขปรับปรุง
อ่า ใช่
บ้านเนี่ยยังถือว่าใหม่อยู่นะแต่ท่านกรรมทาทรงทาสีตามสไตล์ท่านชอบ
เออ ประมาณผมว่าดูนะประมาณ 7-8 ปีไหมบ้าน
ประมาณนั้น
เนาะ
แล้วขอบเขตมันอยู่ตรงไหนที่อื่น
นี่ไง ในป่าคาเนี่ย มันมีหลัก
ไม่ ที่ถามไม่ใช่หรอก FC ฝากถามตลอดมันมีเลขมีเลิกมาอะไรไหม
เฮ้ยมันมีไม่มีนะ
ไม่มีเหรอ
เลขหมุดเนี้ยไม่มี
บางคนเขาไม่ได้ดูที่ดินเขาฝากดูเลข
เลขหมุดอันนี้เขาไม่มีเลขหมุด
ไม่มีใช่ไหม
1403
1403ไม่มี
03มันออกไปแล้ว
ออกแล้วออกอีกได้
เอา14ไปสิ
14
จับใส่ไป
หรือเอาก็เอา34อะไรก็ว่ากันไป
เออ
1403
13 14อะไรก็ใส่เข้าไป
ไปแค่นี้แหละ
เออ
ไม่มีเลขนะ
ไม่มีเลข
ไม่มีไป
เออหลักเขตอะไรก็ไม่มีเลขก็ไม่รู้
ไม่มี
ให้รู้หลักเดียวพอนะ
ผักเดียวพอ
หลายหลักก็ เดินไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวจดกันไม่หวัดไม่ไหว
<laughs> ตรงไปเลย
ตรงอย่างเดียวไปถึงไอ้ตรงที่เราชี้เมื่อกี้
ครับผม
มันมีอย่างนี้ที่อื่นบางคนเนี่ยนะเขาจะดูคลิปเราเนี่ยนะเขาไปหยิบปากกากระดาษมาก่อน
จะจดพื้นที่เหรอ
เปล่า
จดอะไร
จดเลข เอาตรงๆเลยเขาท่าน FC หรือท่านผู้ชมเขาก็ยอมรับจริงว่ามาแล้วมาแล้วเนี่ยเลขมาแล้ว
เออ
ไอ้ที่ดินเนี่ยมันเรื่องรอง
อ๋อ
เขามองอย่างนี้ที่อื่นเขามองว่า
เออ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งปุ๊บยังไงเขาก็มาซื้อเรา
อันนี้3.75 ล้าน โอ้ยเหลืออีก
เหลือครึ่งนึงเกือบครึ่ง
เออ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมหรือ FC นี่เดี๋ยวนี้ท่านฉลาด
อ่า
ท่านยังไม่คือเป็นการลงทุน2ต่อ
ใช่
ต่อแรกเลือกที่ไว้ก่อนแต่ยังไม่ซื้อ
อืม
มาเอาเลขก่อน พอได้เลขปุ๊บ
จากช่องเราเนี่ยนะ
คลิปเราช่องเรานี่แหละพอได้เลขปุ๊บไปเสี่ยงปุ๊บได้ทั้งช่องเราที่จะซื้อที่ดินแล้วก็ได้ทั้งเงินเหลือจากการลงทุน
เออ โอ้โหนี่คือ เขาเรียกว่ายิงปืนนัดเดียว
นก2ตัว
อ่า
อย่างนี้เราเปลี่ยนชื่อช่องเลยไหม
เป็นอะไรนะ
ช่องแห่งการลงทุน
เออ หรือเป็นช่องอาจารย์สองอาจารย์อะไรเงี้ยเนาะเออ
ที่ดินนี่ไม่ต้องไปสนใจเอาไว้เรื่องรอง
ไม่สนใจ <laughs>
มันมีจริงๆไม่ใช่เรื่องเล่นละ <laughs> มีจริงๆเมื่อกี้มันมี FC แซวมาว่าเนี่ยดูเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเราก็นึกขวัญกำลังใจในการเก็บเงินทำมาหากินเปล่า
เออ
<laughs> ขวัญกำลังใจในการหาเลข
เก็บ เออ
อันนี้ คุณพี่เขายังคุมเชิงหมาอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าจะ มาดูที่แปลงนี้ที่อื่นนัดชมที่ไหน
เอาไงดีแยกโพพยาไหมล่ะหรือไง
เขาจะไม่มีใครรู้จักกันดิ
เออ
หรือวัดป่าเลไล
วัดป่าอะไรก็ย้อนขึ้นมา เอาวัดป่าดีกว่า
ให้ท่านไปไหว้พระก่อน
เอออย่างนั้นอ่ะขอ
เมื่อท่านไปไหว้พระปุ๊บสิริมงคลมันเกิด
หยิบหวยมาอีกใบหนึ่ง
ถ้านั่นแหละคือผมกำลังจะพูดดูที่นั่นมันเป็นเรื่องรองๆ
ใช่
ก็พูดง่ายๆเลยมาวัดป่าเลไลก่อนปุ๊บมาไหว้พระมาขอโชคขอลาภ
อ่ะ
แล้วก็หยิบหวย
แล้วก็ถูกปุ๊บ
มาดูก่อนมาที่ดูที่ก่อนดิ
มาดูกันรู้แล้วว่าถูกแล้วล่ะ
ดูก่อน
อ้าว
ซื้อเลขที่เราพูดไปเมื่อกี้
อ่ะ
นั่นแหละนี่คือแผนการของเราทั้งหมด
ใช่
นี่เรานี่ก็ไม่ธรรมดานะ
<laughs>
<laughs> กลยุทธ์ในการดึงลูกค้าเข้าที่
เออ
ไม่หรอกเราพูดเล่นก็คือท่านก็ลองดูเอาถ้าคนจะมีโชคอย่างนั้นก็มี
ใช่ แต่นัดหมายง่ายๆคือวัดป่าเลไลดีกว่า
วัดป่าเลไล
จะได้ไม่นั่น
วัดประจำจังหวัดสุพรรณบุรีเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราสั่งท่านผู้ชมตรงไหนดีที่
ตรงนี้ไหมล่ะเนี่ย
เอาในร่มในร่มในร่ม
ร่มเหรอตรงนู้นเหรอหน้าข้างหน้าเดี๋ยว
ในหน้าไกลไปเปล่า
หมามันจะเห่าปะล่ะ
ไม่น่าจะเห่านะมันน่าจะเบื่อแล้วนะ
อ๋อมันคอแห้ง เห่าจริงเห่าทั้งวัน
ปกติคนทั่วไปเขาไม่เห่าไง
ถ้าเป็นนักร้องนี่ก็แหม คนไม่เห่าอะไรมั้ย
เอาตรงนี้จริงตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เนาะ เนี่ยเนาะ
ถ้าชอบเฮ้ยที่อึ้งโทรศัพท์ใครอะ
โทรศัพท์คุณพี่เขา
เอาเหรอโหตาไว เอา
<laughs> ไม่ขโมยอย่างนั้น
ไม่มี
ก็2 ไร่ 2 งาน39 ตารางวาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี นัดหมายขอชมพื้นที่ได้ทุกวันนัดที่ วัดป่าเลไลเนาะจะได้มากราบไหว้
ไม่ต้องกลัวนะที่อึ่งไม่ทำร้าย ที่อึ่งนี่ก็คือฉีดวัคซีนแล้วรอบสะดือเรียบร้อยหมดแล้ว
ไม่ใช่การพิษสุนัขบ้า
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมไม่ทำร้าย
ไม่ทำร้าย
เพราะฉะนั้นเรามาดูซื้อที่ดินเหมือนได้ช่วยคุณพี่เขาด้วยเขาเดือดร้อนเขาเดือดร้อน
ครับผม ใช่ครับ
แล้วยังไม่ใช่ว่าเห็นคลิปนี้แล้วปุ๊บแล้วต่อรองอย่าเพิ่งต่อ
ให้มาดูก่อน
แต่ถ้าใครเชื่อใจจะมัดจำเลยก็ได้
ใช่
20,000แล้วก็ท่านก็มาชมก็ได้
โอ้โหที่ราคาเป็นล้านมาจำแค่ 20,000 น่ะเงิน 20,000 นี่ก็ไม่ได้สูญหายก็คืนท่านไปแล้วแหละ
แล้วเราก็ไม่โกงเท่าหรอกถ้าโกงเนี่ยเราโกงเป็นล้าน
ไม่โกง
ไม่โกงนะไม่โกงใช่ไหม
เราทำมาตั้งกี่ปีแล้วล่ะ
ชื่อเสียงเรามีอยู่ในสื่อออนไลน์
ใช่
ก็ลองดูแล้วกันนะว่าใครชอบ ก็ลองมาแวะชมดู
ลองแวะดู ก็ ให้ท่านผู้ชมสุดท้ายนะให้ท่านผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณพี่บ้านหลังนี้เนาะว่าจะสู้ชีวิตต่อไปยังไงจะใช้ปลดหนี้หมดวะ
คนเราให้กำลังใจทุกคนดีกว่าทุกคนที่กำลังลำบากสู้ชีวิต
ใช่
ไป
ก็
จบง่ายๆสั้นๆงี้
ไปเถอะก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีถูกหวยรางวัลที่ 1กันทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครชมช่วงนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งใครไม่ชมก็2ตัว
ครับ สองตัวไปพอแล้ว
ไป เราไม่ลำเอียง
<laughs> เหงื่อเข้าตาแล้ว บันไซ
ที่อย่างนี้คุยกับหมารู้เรื่องป่ะ
ไม่รู้ อันนั้นมันเป็นมุก
เป็นมุกใช่ไหมของจริงไม่รู้
ไม่รู้หรอก
อ่ะไปแล้วครับ